สวัสดีค่ะ
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูหนึ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดประสบการณ์ในหน่วยของประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคนเรามีสัมผัสทั้งห้าเพื่อที่จะรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสัมผัสทั้งห้ามีอะไรกันบ้างนะคะ สัมผัสที่หนึ่งนะคะก็คือดวงตานะคะ เด็กๆดูดวงตาของตัวเองนะคะ ดูสิคะไหนลองชี้นะคะว่าดวงตาของหนูอยู่ตรงไหนคะ อ่าเมื่อหนูพบดวงตาแล้วดวงตาของเรามีอยู่หนึ่งคู่แต่มีสองข้างข้างซ้ายและก็ข้างขวานะคะ ดวงตาไว้ทำอะไรเอ่ยไว้สำหรับมองเห็นนะคะ สิ่งต่างๆรับรู้ทิศทางต่างๆทำให้เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ปะมะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวของเราได้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหลับตาล่ะเอาเด็กๆลองหลับตาสิคะ อืมพอหลับตามองไม่เห็นใช่ไหมคะ ดังนั้น เราต้องรักษาดวงตาของเราให้ดีนะคะ เพราะเราใช้ตาในการที่จะเดินไปไหนเรามองเห็นเราก็จะเดินไปได้ เราสามารถไปโน่นไปนี่ได้นะคะ ต่อไปเลยนะ ประสาทสัมผัสนะคะ ข้อที่สองนะคะ คืออะไรเอ่ย จมูกค่ะ จมูกเอาไว้ทำอะไร จมูกเอาไว้หายใจนะคะ จมูกเอาไว้หายใจ ไหนลองชี้จมูกให้คุณครูดูหน่อยสิคะ อ่า จมูกนะคะ จมูกเราเอาไว้หายใจ เอาไว้ดมกลิ่นนะคะ เช่นกลิ่นดอกไม้ หอม บางดอกไม้ก็ไม่มีกลิ่น บางดอกไม้ก็มีกลิ่นนะคะ เราก็จะได้รู้ว่ากลิ่นลักษณะไหน เช่นเดินผ่าน ถังขยะเราก็จะรู้สึกเหม็น เพราะเราใช้จมูกในการดมกลิ่นนะคะ และต่อไปนะคะ ประสาทสัมผัสอันที่สามอะไรเอ่ยเด็กๆ ก็คือหูนะคะ หูเอาไว้ ฟังนะคะ หูเอาไว้ฟัง หูมีอยู่สองข้างเหมือนกันนะคะ เด็กๆลองจับหูนะคะ ตามคุณครูเลย จับหูดูสิคะอ่าเรามีหูอยู่สองข้าง มีซ้ายข้างซ้ายข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะคะ หูเอาไว้ฟัง ตอนนี้ก็กำลังฟังคุณครูโดยใช้หูของเด็กๆนะคะ แล้วก็การพูดคุยระหว่างเพื่อนระหว่างพ่อระหว่างแม่ ระหว่างกันซึ่งกันและกัน ก็คือเราฟังจากการใช้หูนะคะ ฟังเสียงได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงเอะอะ ได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่ก็เราใช้หูนั่นคือหน้าที่ของหูดังนั้น เราอยากได้ยินอยู่นะคะ ก็ช่วยกันดูแลรักษาหูด้วยนะคะ อย่าให้ไปไปกระทบกระแทกอะไรนะคะ ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เด็กๆจ๋าและและลำดับต่อไปนะคะ สัมผัสที่สี่สัมผัสอะไรเอ่ย สัมผัสโดยการรับรู้ เรารับรู้รสชาติ เช่น เปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะ ฝาดขมเนี่ย เรารับรู้จากอะไรเด็กๆดูที่ปากคุณครูนะคะ ไม่ใช่ว่าดูที่ปากนัชชานะคะ ดูที่ปากคุณครูนะคะอ่าปากในปากเราจะมีอะไรคะ เราจะมีลิ้นนะคะ ลิ้นเอาไว้รับรสนะคะ จะได้รู้ว่าอ่ะหนูกินเกลือ ก็จะเกลือจะเป็นรสเค็ม กินน้ำตาลก็จะรสหวาน กินมะนาวก็จะรสเปรี้ยว รสชาติต่างๆก็ไปตามที่หนูได้รับรู้ได้กินเข้าไปหนูก็จะรู้ว่าหวานเค็มนะคะ ตรงนี้ก็ขอฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยชี้แนะเด็กๆด้วยนะคะ ระหว่างที่ เรียนอยู่ณที่บ้านตอนนี้นะคะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราก็คือ อะไรเอ่ย อ่ะคุณครูชูมือ เนี่ยแขน ผิวหนัง มือนะคะ เป็นการสัมผัสนะคะ จับนู่นใช้มือจับนู่นจับนี่จับนั่นจับของแข็งก็รู้สึกแข็งจับของนิ่มก็รู้สึกนิ่มนะคะ จับของอ่า สารพัดจับเลยจับแปรงสีฟันจับนู่นจับนี่อะไรที่มันแข็งเป็นสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เด็กรู้จักการสัมผัสแล้วก็ผิวหนังของเราเราออกไปกลางแดดก็จะรู้สึกร้อนเราถูกน้ำแข็งไปอากาศเย็นๆก็จะรู้สึกเย็นดังนั้นนะคะก็ขอฝากเด็กๆขอฝากผู้ปกครองนะคะช่วยแนะนำนะคะว่าสิ่งที่เด็กได้จับเนี่ยเป็นลักษณะไหนลักษณะแข็งหรือเราอาจจะเพิ่มไปอีกหน่อยก็ได้ว่าผิวเรียบขรุขระหรือว่าลักษณะนิ่มยังไงนะคะก็อยากจะฝากผู้ปกครองตรงนี้ทีนี้ เด็กๆคะเด็กๆได้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าของคนเรามีอะไรบ้าง ประสาทสัมผัสทั้งห้าของคนเรามีจมูก ตา หู ลิ้นนะคะ การรับรู้มือแขนผิวหนังของเราเป็นอวัยวะที่อยู่ในร่างกายของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อยากจะฝากความรู้แล้วก็เกร็ดดีๆ ความรู้ตรงนี้ให้กับผู้ปกครองนะคะ ช่วยแนะนำเด็กๆนะคะ ระหว่างเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาจากประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้ลำดับต่อไปให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้ครูหนึ่งและก็คณะครูศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ประจำมัสยิดบ้านราวัยนะคะ ก็ ขอลาเด็กๆไปจาก ประสบการณ์อันใหม่เตรียมไว้กับเด็กๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู